สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง อาลาปูเทียมอีกนะครับวันนี้พามาเยี่ยมเยียน คุณพ่อนะครับพ่อเพื่อนผมนะครับคุณพ่อวิเชียร เนาะป้ายข้างหลังน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่า
หนูเห็นเด็ก เด็กเขาเด็กกว่าหนูอีกอะเขา
พ่อวิเชียรฟาร์มหนูนา
ขี่รถเป็นอะไร
จะเป็นยังไงมา สัมภาษณ์กันสดๆตรงๆตรงนี้เลย บรรยากาศตรงนี้นะครับ
เขาบอกให้ค่ะ ไป
ก็
นี่ไง
ปิดไว้ ครับพ่อครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
ครับ
มาเยี่ยมคุณพ่อวิเชียรนะครับถึงที่เลยถึงฟาร์มเลย
ครับ ครับครับ ครับ
โอ้ อัน นี่เลี้ยงมาจากปีแล้วครับพ่อน่ะ
ครับเลี้ยงมาปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆ
โอ้
นะครับมึงเลี้ยงปีกว่าๆวันนี้อันนี้คือพอพันธุ์เข้าไปเอามาน้ำตามหมู่บ้านนะบ่ได้ไป
ครับ
ซื้อเขามา เอาตามหมู่บ้านที่เขามาขายให้นะ
พ่อเริ่มต้นจากการ ซื้อหนูคว้ามา
ซื้อดูความมามีอยู่
ซื้อมาตอนแรกจากตัวพ่อ
ซื้อมาที่แรกพ่อกับแม่มันสองตัวแล้วก็ลูกมันอีกห้าตัวเป็น7ตัว
โอ
เลี้ยง้มาใส่ประมาณอยู่ประมาณปีกว่าๆนี่ก็ได้ถึงฮอด1,000
ครับ
กว่าตัว
โอ้โหปีกว่า
ปีกว่าพันกว่าตัว
พันกว่าตัวขยายจาก7ตัว นะครับนี่คือธุรกิจ เชิงชาวบ้านอยู่ได้เลยสบายสบายนะครับ
แต่ช่วงมาฮอดปี64นี่มีอยู่3,000 ตัว
โอ้โห ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวล 3,000 กว่าตัวนะครับ สุดยอดพ่อ
มันจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบนี้นะครับมันสิรูปร่างมันสิดี การเขาเรียกกันหนูแข็งครับเนี่ยนี่เป็นหนูแข็ง
ครับ ขนสวยด้วยนะพ่อนะ
หนูแข็งคือคนมันสิสูงสิยาวมันบ่คือกันแต่ละตัวครับ อันนี้มันสิบ่ดุครับมันคนละพันธุ์ พันธุ์นี่สิบ่ดุนะครับ
ครับ
แต่เขาก็ปล่อยเราขี้กันใจบอกตั้งแต่มันไต่ตามนี่แหละ
ครับ
มันรู้ครับเขาก็ต้องใส่
ตัวนี้จัก
วิธีของเขา
ลิจักโลจักขีด
จับ ทำตามแต่เบิ้งตามไล่มันก็หลายครับแต่ละข้อก็บ่คือกันเนาะ
อืม
โอ้โหข้างในนะครับ
นี่ครับไอ้ของนี่พอพันแม่พันมันครับนี่
ครับ
มันก็ตัว
อันนี้พ่อ วิจัย การอยู่ชีวิตของมันเองหรือศึกษาอย่างไรพ่อ
ครับคือศึกษาด้วยตัวเองนะศึกษาตัวเองแบบว่าไปเห็นแล้วก็รู้ว่ามันสิเป็นพ่อได้ใส่
ครับ
ก็เลยใส่หัวคิดเองก็บ่ได้ไป แต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งใน YouTube ปานใดหรอกอยู่เจ้าของก่อน
ครับครับ
แล้วมันสำเร็จแล้วจะค่อยเบิ่ง
เออ
มันสำเร็จจะค่อยเบิ่ง
ก็เลยมาประยุกต์เฮ็ดให้มันเข้ากับ
แม่น
เจ้าของอีกที
ที่แรกเขาบ่จะเข้าบอกว่ากูสิได้ขายบ่เนาะกูเฮ็ดหนูไปเนี่ยกูสิได้ขายบ่เนาะซั่น
<laughs> ครับ
แต่ก็บ่เป็นหยังกันเลยเลี้ยงอยู่ปีนึงก็มีมาหลายตัวเขาก็มีคนมาดูแลหนูพันธุ์มันออกมาตัวน้อยๆ
แม่ปีต้องใส่ถุงเท้าด้วยเหรอ
ครับ
แต่ตัวละ100นั่นว่า
แม่ปีคะ
ครับ
ก็ขายไป
ใส่ถุงเท้าด้วยเหรอ
สุดถึงสิมีอยู่10 ตัว9 ตัว10 ตัวเขาขายตัวละ100 100ถ้าแต่เขามาเอาไป
ครับ
เทละ50 ตัว60 ตัวก็ได้หาเทละ5,000 6,000จ้ะ
พอเลยมองเห็นจุด
แล้วมองเห็นจุดนี้มัน
ขายจุดกำไรมันเลย
ตัวน้อยก็ขายได้100 ตัวใหญ่ซ้ำนี่ก็ขายได้100
เออ ครับ
ตัวใหญ่สิก็ขายได้200กิโลละ200ตลอด
อืม
โล200
แต่กับฟาร์มของพ่อเนี่ยเน้น
ฟัง
แม่บีแม่
ความสะอาด
เรื่อง
บีแม่บี
เป็นหลัก
ความสะอาดหรือสิมี
แม่
เนาะ
หนึ่งทำความสะอาดให้มัน
บี
ครับ
เวลาคนมาเห็นกันหนึ่งเขาต้องเอาจุลินทรีย์เนี่ยหรือกากน้ำตาลเนี่ย
ครับ
ใส่ลงให้บ่ให้มีกินแล้วก็เขาจะเอามูลฝอยของมันออกไป
อื
ตลอด
ม
บ่ต้องให้มีอันนี้นี่คือ2 มื้อ 3 มื้อแล้วเขาบ่ได้เฮ็ด
ครับอืม
ตามจริงเขาสิได้เฮ็ด2 มื้อเฮ็ดทีนึงเอาให้มันสะอาดไว้การระบบน้ำก็ให้มันสะอาดบ่ให้มีน้ำบ่ให้บ่อมันจืด
ครับ อืมนี่ครับนี่ระบบน้ำนะครับระบบน้ำนูนต่อมาจาก
บ่ให้ เนี่ย นี่ระบบน้ำของมัน อันนี้ถังต่อมาจากถังนี่
อ่า เออ
มันสิสะอาด
นี่ ไปใต้ทุกข้อ
ได้ทุกข้อ
โอ
ได้ทุก้อัน ตัวนี้ก็มีอยู่ประมาณ120บ่
เลย 120บอลขึ้นหนูมันจะดูดกินน้ำจากนี่เองเลยดิครับพ่อ
กินน้ำ ดูกินเอง
โอ
ว่าได้เห็นยังไงมันสิดูกินเนี่ยตามนี่เลย
้ อืม
นั่นน้ำที่นั่นนั่นนะวะ
นั่นน่ะ โอ้โหแล้วแต่ละตัวสวยด้วยนะครับ
นั่นเราจะดูกินตามนี่เนี่ย นี่กินตามนี่ของมัน มันที่พอพันธุ์มันต้องเขาเอิ้นมันต้องหนูเชียงที่เขาเลี้ยง
ครับอ
เขาต้องเชียงน้อยนึงมันก็จับได้ไว้ได้
ืม
อยากเอาไปไหม
ถ้าเขาไปเลี้ยงครับจับได้ตัวน้อยอ่ะจะเฝ้าให้มื่นตาเอาไปเลี้ยงครับตัวนึงได้หลายบาท
ครับ ครับ
นี่ตามที่ถ้าไปซื้อเขานี่ตัวนึงประมาณ1,500
เอาพอพันแม่พันเนี่ยครับ
พอพันเนี่ยคู่เนี่ย1,500ไปซื้อเขาตามฟาร์มให้เขาน่ะ
ครับ อืม
ไปซื้อ 1,500แต่เขามาสิเขาไปซื้อตัวหนึ่งไม่กี่บาทเอามาพอพันเรามาเห็นเรามันก็จะได้
ครับ
มันก็จะดีขึ้น
โอเค
เห็นว่าพ่อขี่มันก็บ่เอาถิ่มนี่พ่อเฮ็ด
ครับพอถิ่มครับเบิ้งนี่ครับยังเบิ้งนี่ก็ได้ครับนี่ไม่ได้ขี่หนูครับ
โอ้ นี่ก็ขายได้พ่อมีเกียร์พ่อ
ขายได้พร้อมนี่ขายได้พร้อมขี่มันเนี่ย
โอ้
ครับขี่มันครับ
เนี่ยเป็นปุ๋ย
ขี่มันขี่หมูนี่เอาไปใส่นี่ครับเนี่ย
อ่า
เห็นว่าเดี๋ยวเอาไปใส่ถึงจะงามที่นะครับเนี่ยกระสอบละ30 บาทนะครับก็ซื้อครับเนี่ย 30 บาทเขาจะไปใส่แบบ
โอ้
กระสอบละ1 ล้าน
นี้ครับเนี่ย หันข้างในก็ได้
บ่
หันมาทำงามก็ได้หันมาทำได้หละครับมันสิงามครับที่ไหนเอาไปใส่ครับ
บ่คู่กัน นี่คือพ่อปลูกหญ้าไว้
ปลูกหญ้าให้หนูครับ
ให้หนูพร้อม
นี่ครับมันจะมีหญ้าแบบนี้ละ
ครับ
นี่มีหญ้าขึ้นหนูกินเอิ้น หญ้านี่เปียหญ้าเขาเรียก
โอ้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 
นี่ปลูกไว้
บัวลมพัด
มันสิกินมันสิงามขึ้น
เนาะ
อันนี้คือพวก
อืม
แต่ฟาร์มก็ใส่มากอ่ะ แต่ก่อนเลี้ยงไก่
ครับ
เลี้ยงไก่แล้วมันบ่เข้าท่าไก่ก็ขายตัวละหลายอยู่กับลูกไส้พวกนี้ละเอาไก่มาให้เลี้ยง
ครับ
ตัวละ1,000
<laughs>
2,000ก็จริงอยู่มันยากได้
ครับ
แล้วมันก็กินหลาย มันรำคาญมันห้อง เวลาหามาเจ้าก็ตายไว้เห็นป่ะล่ะ
ครับ
ไอ้เลี้ยงหนูเดี๋ยวว่าตายจักเทีย เลี้ยงว่า3
<laughs>
ปีว่าตายว่า3 ตัว <laughs> มีแต่เอาครับเอามีแต่เอาครับเอา
วันนี้ถ้ามีคนอยากสนใจมาชมงานดูงานหรือว่าสนใจซื้อสั่งซื้อนี่ก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้เนาะ
ไปพัฒนา การส่งงานนะครับมาได้ครับมาได้ ครับมาซื้อส่งมากับมาเบิ้งนะครับมาติดต่อได้ ครับมียังก็ต้องคุยกัน
ครับ
นะครับอย่าไปเสียแต่คนอื่น
อืม
ให้เบิ้งกับตา
อืม เบิ่งกับตา
มาเบิ้งกับการมาเบิ้งมันจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วเขาให้ดูแลของขอกมันสิสะอาดบ่มันเป็นยังไงมันคือบ่ต่างๆเขาเรื่องมามันคือกันบ่
อืม ยินดีให้สูตรให้คำแนะนำทุกอย่างเนาะพ่อเนาะ
ให้สู่ให้แนะนำคืออย่างครับอันนี้บ่ได้ไป
โอ้
เขาใน YouTube อยู่ที่เรือเพิ่นดอกบ่เคยจักเที่ย
ครับ อืม
มีแต่เลี้ยงเองรอเบิ่งสำเร็จเจ้าของเอง
เออ
แต่แค่ลูกเมียก็บ่มักที่แรกเขาด่าซ้ำ ไปเลี้ยงให้หยังซั่นว่าบ่สิได้หรือไปเลี้ยงดูขายบ่ได้บอกเจ้าซั่น
<laughs> โอ
ก็เลยลืน้เมียขายลองเบิ่ง
ดื่นจังหน่อยพ่อใจรักนะพ่อเนาะ ใจรักด้วย
กำลังลืนเมียขายลองเลี้ยงลองเบิ่งเอามาบาดนี่ เมียเห็นเงินนำบาดเดี๋ยวนี้มัน
อื
เห็นเงินเด้
มครับ
เอาให้มื้อละพันมื้อละ2,000ให้ไปเลยให้เขาผู้เขาเลี้ยงน่ะมันก็ดีใจบ่ได้เงินบ่ติดแข่งที่แรกมันมีแต่เสียบ่
ครับ ครับ
เริ่มใหม่มันมีแต่เสียเดี๋ยวมีแต่ได้กับได้
ตอนนี้ขายได้กิโลละจักบาทครับพ่อ
กิโลละ 200แต่เขาสิมีแพ็คให้พร้อมครับมีแพ็คให้พร้อมเฮ็ดให้พร้อม
โอ้กิโลละ อ่า
นะให้พร้อมสมมุติว่า ครึ่งโลนี่ครึ่งโลมัน100 บาทแม่นบ่100
ครับ
บาทเขาก็เฮ็ดให้นะเขาก็เอาตัวละ120 บาทค่าเฮ็ดน้ำค่าแพ็คให้ค่าส่งให้
20บาทให้ ครับ
นะครับไปสิอันืนี้นี่คือรายการซื้อขาย
อ ม
ก็ได้ขายเรื่อยอยู่ครับ
ออเดอร์นี่มีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นอยู่นะครับ
เริ่มมีเขาเรื่อยๆจนว่ามีหนูสิขาย
อืม
หนูสิส่งก็จนสิเบิดแล้ว
นะครับ <laughs>
<laughs> มันมีแต่หนูรุ่นเนี่ยหนูรุ่นนี่แหละ
ครับอ๋อ
รุ่นตัวละครึ่งโลเนี่ยหลายอยู่ก็ประมาณ700-800
อืม
ที่รุ่นนี้พอได้ขายได้อยู่แล้วนี่
สุดยอดสุดยอดนะ
โอ้โหพอได้ใส่อยู่
วันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อวิเชียรนะครับฟาร์มหนูนาอยู่หมู่บ้านยังครับพ่อ
ภูผาทอง
บ้านภูผาทองตำบล
ครับพ่อแดง
ถ้ำวัวแดงนะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งไว้ ข้างล่างคลิปให้นะครับถ้ามีอะไรก็โทรมาปรึกษาหารือพ่อวิเชียรได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อหลายๆเด้อให้วิชาความรู้ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยได้ วันเดียว